นี่นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บขุดเหรียญดิจิตอลหรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ เว็บนี้นะครับผมแจก หนึ่งร้อย จี เอช ต่อ S นะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่สามารถขุดบิตคอยน์โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ เราแค่สมัครปุ๊บ แล้วก็ยืนยันอีเมลให้เรียบร้อย ก็จะได้รับกำลังขุดเป็นกำลังขุดแบบทดลอง แต่เงินที่เราได้มาจากการทดลองขุดเนี่ยสามารถถอนได้จริงๆนะ ซึ่งผมได้ทำการ เช็ครีวิวจากต่างประเทศแล้วเนี่ยก็คือเว็บนี้เนี่ยสามารถถอนได้จริงๆ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบลงทุน ย้ำนะครับ ใครที่นะครับอยากจะหารายได้แบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องลงทุนก็สามารถสมัครได้ฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งเว็บตัวนี้นะครับผมจะเป็นการ ขุดเหรียญ ดิจิตอลนะครับ ที่เป็นคริปโตเหรียญสกุลเงินคริปโตนะครับ ซึ่งใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ไลน์ที่ผมปักหมุดหรือขึ้นไว้ให้บนวิดีโอหน้าจอนะครับ ซึ่ง สามารถติดต่อมาโดยตรงของ Upline เต้ได้เลยนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้นะครับ ใครที่ รอรายละเอียดนะครับ ก็สามารถรอได้กดฝากกดไลค์กดติดตามที่ผมกำลังจะอัปโหลด เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังหาข้อมูลแล้วก็ทำเกี่ยวกับเว็บตัวนี้อยู่นะครับ ดังนั้นใครที่อยากจะลงทุนอยากจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด ตอนนี้นะครับเราสามารถทำฟรีไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะรอคลิปวิดีโอที่ผมกำลังจะตัดต่อลง YouTube ในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปหานะครับ เขาเรียกนะช่องทางหารายได้จากต่างประเทศเนี่ย นะครับ ก็หลายที่หลายเจ้ามากนะครับ ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์แล้วก็ไม่ตรงจริต ซึ่งมาเจอเว็บนี้เนี่ยเฮ้ยมันตรงจริตเว้ย แบบประมาณว่าเฮ้ยมันมันเป็นอะไรที่แบบเราทำง่ายๆ แค่สมัครแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ แค่นั้นเองไม่ต้องทำอะไรมากมายเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้รีหรือไม่ได้อะไรนะ คือตัวเลขเนี่ยที่ผม อ่ามันขึ้นอยู่ในวิดีโอหน้าจอตอนนี้เนี่ย มันเป็นแบบเรียลไทม์เลย นะครับ ต่อให้เราไม่แนะนำเพื่อน หรือต่อให้เราไม่ได้เปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ มันก็จะรันของมันไปแบบนี้แบบนี้ก็คือตัวเนี้ย อ่าจะเป็นเว็บต่างประเทศนะครับ ไม่มีการโอนเงินไปที่บริษัท ไม่มีการโอนเงินไปที่ บัญชีบุคคลนะครับ ตรงนี้นะครับผมถ้าใครจะลงทุนก็ต้องลงทุนผ่านคริปโตเคอเรนซีเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นระบบบล็อกเชน มัน ค่อนข้างที่จะปลอดภัยในระดับหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมก็ได้รับเขาเรียกอะไรนะ ได้รับการตรวจสอบนะครับว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีความปลอดภัยมีทั้ง security ในการทำธุรกรรมต่างๆนะครับ ทุกอย่างมีการ ผูกนะครับ Authenticator ที่มันไม่สามารถให้ใครเนี่ยเข้ามาเจาะระบบได้ตรงนี้นะครับผมก็คือว่าใครนะครับที่ รู้เรื่องในส่วนของความปลอดภัยตรงนี้น่าจะรู้ดีเนาะว่าถ้าสมมติว่าสามารถนำ Authenticator เนี่ยมาลงได้แล้วก็มันจะมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งในในเรื่องของอ่านี่จะเป็นในส่วนของ ผมขุดเหรียญ Bitcoin ทิ้งไว้นะครับอ่าตัวนี้ก็มันจะอยู่ที่ประมาณ อ่าไอศูนย์ ศูนย์ เก้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือมันจะเป็นหน่วยย่อยของย่อยอีกทีหนึ่งถ้ามันเป็นหนึ่งซาโตชิจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นข้างหน้าเลขเก้าเนี่ยก็คือตรงเลขศูนย์ข้างหน้าเลขเก้าเนี่ยนั่นจะเป็นหนึ่งซาโตชินะครับอ่ามันก็จะขุดของเราไปเรื่อยๆเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมารีวิววิธีการถอนเงินนะครับเพราะว่าในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันมีค่าขั้นต่ำให้เราถอนก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบซาโตชินะครับวิดีโอหน้าเนี่ยผมน่าผมว่าน่าจะถึงแหละ อ่ะโอเคสำหรับใครที่สนใจสมัครเว็บนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ แต่ ถ้าใครอ่านภาษา อังกฤษไม่ออกก็แปลไทยแล้วก็ค่อยสมัครก็ได้ว่าช่องนี้มันคืออะไรยังไงตะไบกันไกล นะครับอ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้ว่าช่องแรกเรากรอกอะไรช่องสองกรอกอะไรช่องสามกรอกอะไรนะครับแค่เราสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บแล้วเราล็อกอิน มันก็จะเขาเรียกนะ จ่ายเขาเรียกนะ จ่ายกำลังขุดให้เราเนี่ยมาหนึ่งร้อย ทุกคนเลยนะครับตรงนี้ส่วนใครที่อยากจะลงทุนก็สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้หรือถ้าร้อนใจก็คือสามารถ ซื้อได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ ใครที่สนใจนะครับก็ ลองปรึกษาแล้วก็ลองพูดคุยกันก่อนก่อนที่จะลงทุนก็มาปรึกษากันก่อนว่าควรจะลงเท่าไหร่อะไรยังไงตะไบกันไกล นะครับอืม ในส่วนนี้เองก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ